โอเคก็สวัสดีกับคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ทุกท่านอยู่ใน Aof LASTGAMER TV แล้วนี้ก็จะมาเล่น PB part ที่ 5 ที่เวลาเยอะเพราะว่าผมชดเชยฮะ และที่ผมมาเล่นเนี่ยก็เพราะว่าผมเนี่ยผมมั่นใจว่าผมต้องแพ้แน่ๆใช่ไหมมอน คือแบบว่า
โห
คือฝั่งมอนฮะมีพี่โอมเว้ย
ดูดิ ดีน้ำเดียวยังไม่มาอย่างนี้อ่ะ
ฝั่งมอนน่ะมีพี่โอมครับ แล้วแบบพี่โอมเขาเล่นเก่งไงเออแต่ก็โดน headshot ไปฮะแล้วมอนเขาก็เล่นกากเว้ยแล้วแบบฝั่งผมก็มีใครไม่รู้มาเล่นน่ะ แล้วผมก็จะฆ่าไอ้มอนเนี่ยเออ
โอ้โหดูดิเก็บไปสองตู้สองคนแล้วเนี่ย
คือนั่นแหละ คือฝั่งผมกากเว้ยแต่ฝั่งไอ้มอนโหดมาก แม่งเล่นไอ้จิ๊บหายเอ้ย พี่โอมหัวเราะถัดใจแบบแต่เสียงพี่โอมอาจจะเบาไปหน่อยนะคะเพราะว่าผมพูดดัง
เฮ้ยดูนี่นะดูนี่นะ
อะไร
ได้ยินเสียงลูกซองป่ะ
ได้ยินเว้ย
อุ้ย
เดี๋ยวพี่สับมาโคให้ดู
มึงเก่งเหรอ
พี่ไม่ใช่มาโคหรอกพี่เป็นเด็กดอก ขอโทษ
ยอมมาหลัง
ไอ้มอนทีให้หน่อยดิที ทีที
ใคร
มึงไม่ทีให้กูเหรอ
อ๋อพ่อไว้ตรงนู้นแล้ว
มึงตายตาเหอะ ไม่ถงไม่ทีเหรอว้าย
พ่อไปรีด ตรงนู้นพ่อไปรีด
ตุ๊ด ตุ๊ดแดกครับ ตุ๊ดแดก คือผมได้เล่นเว้ยแล้วก็ได้ไอ้คิดที่คิดว่าใครๆก็ต้องมี นะฮะ ใครที่ไม่เล่นก็อาจจะไม่มี
ตายดิสองตายดิสอง
กูต้องเล่นให้ได้ไอ้สัส ไอ้ทรงไอ้สองทอง อยู่ไหนวะมอน
ออกเองเหรอ
ว่าดาบามอนจอ
ไหนดูมันดูมันจ้องจ้อง
อะไรวะมอนทีให้หน่อยดิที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 ให้หน่อยทีให้หน่อย รู้ละ พี่อันนี้อย่าโทษผมนะอันนี้มอนทีให้ตายซะเถอะ
เอ้า
หมอน
ยิงเขาทำไม
เขาไม่ได้ยิงกันนะเพื่อนอันนั้นเพื่อนยิงแกลองดูรายชื่อคนยิงดีๆซะก่อน มอนทีดิมอนทีมอนทีดิทีให้หน่อยทีให้หน่อยอยู่ไหน ไม่ทีให้เหรอมอน ไม่ทีให้ก็ต้องตาย
นี่ไงพี่โอพี่โอ
ไม่ทีให้ก็ต้องตายมอน
เอาอะไรเขาทีให้แล้วอ่ะ
ไม่ทีอ่ะเขายิงเองอ่ะ พี่โอมทำไมตอนนี้พี่เล่นกากวะ พี่โอมความจริงพี่เล่นเก่งไม่ใช่หรอ คือความจริงครับเมื่อกี้ผมถ่ายคลิปไปแล้วแล้วแบบไอมอนแม่งเล่นกากเลยผมเลยลบคลิปแม่มเลยแล้วผมก็แพ้ด้วย แล้วอันนี้ผมมาแข่งอีกรอบนึงผมมีเพื่อนทีที่ผมโหดเลยนะ ไอมอนไอมอน ทำไมตัวพี่โอมตายทำไมต้องฉีกขาแบบนั้นด้วยอุ้ย มอนเราไม่พูดอะไรเลยมอนเราตายอย่างไรพี่โอมพี่โอมพี่โอมปรับเป็นผู้อัตโนมัติได้ปะ
เฮ้ยออกทำไงเดี๋ยวมาแล้วปะ
อะไร
เดี๋ยวออกห้องก่อน
ทำไม
จะไปอย่างนั้นอ่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้หรอก
เป็นปืน
ก็ได้ กวยเอ้ยใครแม่งปาระเบิดมาวะสัตว์ โอ้รู้ละรู้ละรู้ commentator สับปืนกันสบายสบายจุ๊บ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 
มีของกินมาแล้วเว้ย
มันออกห้องยางเปลี่ยนปืนยางเปลี่ยนปืนยาง
คงจะเปลี่ยนมา
ไอมอนมันไม่รู้ที่เปลี่ยนปืน เอาง่ายๆฮะไอมอนมันไม่รู้ที่เปลี่ยนปืน เฮ้ยไอมอนกองเจ้าไก่มาว่ะฝั่งแกมีคนมาอีกหนึ่งคนอ่ะมอนแต่แกห้ามเข้าฝั่งเขานะเว้ย เล่นไปเลยฝั่งแก ไม่งั้นมันจะโกงเกิน
มาเว้ยมา
อุ้ยมันฝั่งแกมีคนใช้อาร์อีสปอร์ตด้วยอ่ะ
ฮะ
ชีสโอ้โห
เหี้ย คนนี้ต้องทำนะเว้ย
เออ
เขาก็มี
ยศสองเพชรอะทำไมแกไม่ใช้อะถ้าเกิดมีอะ
เฮ้ยไม่ใช่ปืนในตำนาน ลูกซอง
แม่งขึ้นมีอาร์อีสปอร์ตเนี่ยหลักฐานเลยใช่ไหมคาตา คาตาคาตา มอนมาอย่างวะ
ไอ้เหี้ย
มอนเละเป็นตูด มอนเละเป็นตูดเด็กเลย
ไหวเล่นเชียว
เอ๊โดนคอหักไปดิสัตว์ คอหักไปดิสัตว์โอ้นั่นใครนะนั่นพี่อวยไม่ใช่เหรอนะ กินขนมน่ากินจังเลย ไอ้มอนแม่งถือซองเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงแล้ว โหยไออาร์อีสปอร์ตแม่งก็เกิดได้เกิดดีจังเลยกูจะวิ่งไปฆ่ามึงเนี่ย ฮะ
นี่
อาร์อีสปอยหัวคอร์ด โหดจังเลยมึงอะฮะกูยิงแม่งยิงทิ้งอะคิดง่ายกูยิงทิ้งอะฮะน้องม่อนนะระเบิดโดนตัว ไม่โดนตัวเอง พี่โอมอย่าเล่นโหดได้ปะ
เดี๋ยวบอกไม่ได้เดี๋ยวผม
เกลียดคนเล่นโหดอะไอ้เหี้ย เล่นโหดแล้วกูก็แพ้ไงไออีสปวยหัวคอร์ดเนี่ยฮะ ยิงหัวแตกแม่มแล้วใครก็ไม่รู้ ฮะโว้ยปืนในตำนาน น้องอ้าวมอน33แล้ว อ้าวมอนฝั่งอ่ะพี่โอมออกทำไมอ่ะ พี่โอมไม่เล่นแล้วมั้ง พี่โอมเขาเงียบแล้วอ่ะ
โดนแม่ใช้ปะ
เขาเปลี่ยนปืนเฮ้ยฮัลโหลเอาเลยพี่ออกทำไมอ่ะ
โหล
ไออาร์อีสปวยเอ้ย เหมือนพี่โอมเขาจะออกนะฮะ
ออกบ้าเลย
ใคร
ก็พี่โอมไม่ได้เล่นแล้วพี่โอมออก พี่โอมยศอะไรอ่ะพี่โอมยศอะไร
ยึดสองดอก
พี่มีแคนที่เป็นรูปตัวสีเขียวๆป่ะ
อามือปล่อยขอหน่อย
นั่นแหละพี่โอมออก
ใช่ทำไมอ่ะ
โอ้ชิบหายเลย เหลือวะนะ
โอ้ย
เฮ้ยกูละสายตาไม่ได้เลยใช่ไหมพวกกากแม่งเล่นกันเนี่ยฮะ นี่มันใครนะกูเจอคนบางคนแม่งถือลูกซองวิ่งไปวิ่งมาตรงรถไฟเนี่ย ใช่ป่าวะกูลอง test กัน test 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 มีปะไม่มีคนมีคนป่าวะนะ อุ้ยอุ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว มึงมามึงมา กูเจอแล้วกูเจอแล้วกูไม่ไว้ชีวิตหรอกอ้าว เอาพี่โอมเข้า วัดตก
พี่เอาอยู่ฝั่งไหน
ฝั่งแกแหละ What the
พี่โอขอแลกปืนหน่อย
ไอมอนฆ่าหนึ่งตายสามโอ้โหแกนี่เทพระดับประถม
อีสปอร์ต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 หัวคอร์
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วกันเลย
อยากฆ่ากูไอ้ชิบหาย อ้าวเอาไม่โดนระเบิดกูก็โดน
ไอ้สปอร์ตหัวคอร์ตหัวหน่อย
ยิงเพื่อนยิงเพื่อนยิงเพื่อนยิง ไอมอนอยากได้อาร์กีสปอร์ตปะ มึงย้อนเวลากลับไปเมื่อ2015เว้ยแล้วก็ไปหยิบปืนมา อยากได้ก็ย้อนเวลากลับไป ไอเธอนั้นจะเป็นอย่างไร
เฮ้ยตกใจหมด
พี่โอมคนเก่า เพิ่มเติมไม่เคยเปลี่ยนไป
อย่าให้กูเล่นพุ่งกันพุ่ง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 
ฉันจะเป็นกระเท ย กูเจอ <laughs> พ่อมึงตายพ่อมึงตายอะไรล่ะ
นะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอใครวะน่ะเจอใครวะน่ะ
เข้า ไม่มันต้องเล่นปืนนี้เช็ดครู
แม่ง อุ้ยชิบหายละเอ้ยหลับไปซะ โอ้ยหลับไปซะ ไอมอนอยู่ไหนวะล่ะ
ในตำนานอีกกระบอก
ไอมอนแม่งออกเซิร์ฟไปแล้วแม่งอยากเปลี่ยนปืนก็ออกเซิร์ฟเลยเปลี่ยนในเซิร์ฟไม่เปลี่ยนเว้ยไอมอน
กดทีไงกดทีก็เปลี่ยนได้กด
มันเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนไปก็เปลี่ยนไม่ได้
ไม่แต่คีย์บอร์ดไอมอนมันกด enter ไม่ค่อยจะได้ไงมันเลยเปลี่ยนปืนไม่ได้เว้ยกดทีก็รู้ว่านะโอ้ C4 โซฟีไอชิบหาย
พี่โฟโซฟี่
ออกไปเพื่อไปหยิบ C4 ไอชิบเป่งเลย
อันนี้ก็คือ มา
ออกไปชัดตัวอะไรก็งงอยู่ออกไปเพื่อหยิบ
ต้องเปลี่ยนหมวกแล้ว
C4 มานั่นเองไปซื้อ C4 ชิบหาย กูดูละคนนี้คือผมละเอียดแล้วโอ้
หลังหักหลังหัก
คิดอีสปอร์ต
ไอ้สัตว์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 
คิดอีสปอร์ตไอพวก ไอชิบเป่ง
เฮ้ย มันรวยแน่ๆเลยเนี่ย
ไอเพื่อนพี่แม่งรวยชิบหาย
อุ้ยเหี้ย
รวยเหี้ยอะไรนะรวยถ้าเกิดรวยเติมเงินเติมเกมไม่เป็นก็จบอ่ะ กลัวอะไรมึงโอ้ยคิดอีส
อาร์คออฟโอเ
ยิงยิงอ้าวคิดอีสปอร์ตตาย กูเกลียดไอ้พวกที่แม่งเล่นของเติมกันเนี่ยฮะบ้านมึงรวยยังไงโชว์รวยยังเลยพวกมึงอ่ะ
ออฟอาร์คไม่ใช่คิด
ก็รวยจริงว่ะ
ไอ้มอน เอามอนท่านผู้ชมครับ RE Sport มีคำว่า Super V ด้วยเหรอครับผมถามจริง R Super V E Sport เหรอมอนคิด E Sport มอนดะอ้ามอนมึงเอาเชี่ยเปลี่ยนเป็น R แล้ว ท่านผู้ชมครับผมขอถามหน่อยบนโลกนี้มีตัวที่ชื่อว่า Ark Super V E Sport ด้วยเหรอครับ
เฮ้ยมี
ผมขอพูดหน่อยไอมอนบอกว่ามันมี
อะไรที่มันบอกว่ามี
จังไร
อุ้ยเยี่ยมเลย
ไอพวกเล่นเติมกูจะฆ่าแม่งให้หมดทั้งโลกเลยเนี่ย
ไม่
แม่งเอ้ย
ช่วยหัวจับ
เดี๋ยวพี่ออกไปช่วยเดี๋ยวพี่ออกไปช่วย
ออกหัว
โอ้พี่รหัสผมอ่ะอันนี้รหัสปลอมรหัสผมจริง5ดาวฮีโร่ แม่ผมเอารหัส
ไม่เชื่อ
กากๆมาเล่นน่ะไอ้เชี่ย
ไม่เชื่อ เสียงใครอะ
ไอพี่อวยเออไม่ใช่พี่อวยนี่หว่า โอเคโทษโทษโทษ
เสียงใครอะ
โทษทีโทษทีอ่ะพี่โอมออกอีกแล้วออกไปทำตัวอะไรนะ ไอ้มวยหัวค่อนเนี่ย
อ้าว
มันเหรอ
พี่ออกไปช่วยน้องมา
ออกไปช่วยน้องใหม่เหรอจริงอะ
เออ
โอมอนพี่โอมเขามีความปราณีมากเลยแต่กูก็จะแพ้อยู่แล้วเนี่ย
มาแล้ว
ฝั่งมึงแม่งก็โหดกันจังเลยฮะไอ้จังไรเนี่ย
โอ้ย ไอ้หนู
พี่โอมขอบคุณครับมาช่วยหน่อยมอนพี่โอมอยู่ฝั่งเขาแล้ว
เอา พี่โกง
ไม่ได้ขี้โกงหรอกขี้มันโกงไม่ได้ขี้มันเป็นได้แค่อย่างเดียว มุกคนแน่ๆไม่ใช่แย่แน่นอน
อีกแล้วล่ะ
ตัวแล้วนะฮะไอ้จัดไอ้อีสปวยนะฮะ กลัวนะมึงเนี่ยไอ้กระพวย
พี่จะเล่นแบบอ่อนๆให้นะอยู่ทีมเนี้ย
กูได้กับพันนี
ไอ้พี่ คือฝั่งผมจะแพ้แล้วเนี่ย
่
คือเล่นดีๆหน่อยก็ได้ใช่ไหม ดูด้วยแค่ระดับแข่งต้องมาแพ้กับไอ้พวกกาก
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
กูโคตรเกลียดเลยนะฮะแค่ระดับแข่งต้องมาแพ้กับพวกกากเนี่ย
เฮ้ยมอนยิงพี่ทำไมอะมอนยิงพี่ทำไม
กูรู้แล้ว มึงอยู่ไหนกันวะน่ะไอ้ม่อนเอ้ย ไม่เอ้ย
มอนยิงพี่ทำไมมอนยิงพี่ทำไม
แค่ระดับแข่ง แค่ระดับแข่งต้องมาแพ้กับพวกลอยหลอน่ะนะกูยอมรับไม่ได้หรอกไอ้ชิบหาย
บุ้ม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  บุ้ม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 
คือตัวแข่งอย่างกูต้องมาแพ้ให้กับไอ้พวกกาก
บุ้ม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 
โคตรน่าสมเพชเลยอะ เกิดแล้วเว้ยมา
โอ้ยโดนยิง
พี่เล่นกากเลยพี่ตั้งใจเล่นกากกันแน่
บุ้มบุ้มบุ้ม ไอ้
อีกตามาอีกตาอีกตาอีกตา มันเนาะมันเนาะ จะปัดเลย
ออก คิดดี้สปอยออกไปแล้ว
คือผมบอกแล้วฮะว่าผมจะเล่นแบบยังไงอะคือถ่ายทอดนะเว้ยที่แบบผมเล่นแบบไม่ค่อยได้เล่นอะโอเคมา
เดี๋ยวพี่ส่ง น้องๆเดี๋ยวพี่ส่งรูปแคนไปดูเดี๋ยวพี่ส่งสมาชิกแคนไปให้ดู
ไอ้ว่านอยากเปลี่ยนปืนรีบเปลี่ยนเลยนะเว้ยเพราะตอนเนี้ยห้ามออก
มาเอ้ย ออฟ
ฮะ
เดี๋ยวพี่ส่งสมาชิกแคนไปให้ดู
สมาชิก
เออ
พี่โอมเร็วๆรีบกดดิ
แป๊บนึง
ผมงั้นผมก็ต้องโดนลุมอ่ะได้โดนลุมก็ไม่เสีย ดายหรอก
เย้ ในแคนพี่
เอา
อะไร
ส่งไปให้
อะไร เขาอยู่สีฟ้าไงเกสีแดง
เขายังเป็นปืนนั้นอยู่เลย
คืออะไร
ลูกสอง
มอน
ช่างแมม
พี่ส่งไปให้ดูแล้วพี่ส่งไปให้ดู
มันบอกแล้วนะเว้ยห้ามออกพอยต์แกจะหมดแล้วมันพอยต์แกเหลือแค่100 กว่าเอง
เฮ้ยพี่ส่งไปให้ดูแล้วอ่ะ
ยศดอกชิเป่งอะไรพอยต์แม่งเหลือแค่100อ่ะ ไอ้พวกกาก
ดูดิพี่ให้ดู
ดูอะไรเรา
พี่ส่งไปให้แล้ว
ไอ้จัดเอ้ยไอ้จัดเอ้ย double kill
สมาชิกแคนอะ สมาชิกแคน
double kill
สมาชิกแคนพี่ส่งไปให้ดูแล้ว
โตโตเจ็บมาดิเจ็บมาดิ
อันนี้เป็นด่านเดียวตายเว้ยถ้าเกิดไม่โดนยิงก็ลอยหรอ
ทำไมตั้งแต่นั้นเดียวตายด้วย
ตาหลับ headshot ด้วย
ชอบเล่นเหรอ
headshot headshot ฮะ
ต่อไปเล่นมีดนะต่อไปเล่นมีดนะ
บอกก็ถ่ายคลิปจบไอ้เหี้ยตกตาย <laughs> ตกตาย
พรุ่งนี้จะมีคนติดตาม
ก็มันเนาะ
มีคนติดตามกี่คนแล้ว
71เอง
โอ้โห
พี่คิดดูเป็นเด็กนะเว้ยทำได้ตั้งขนาดนี้แล้วนะ
โหเด็กคนนี้ก็ทำได้เป็นพันหมื่น
เด็กบางคนไงเด็กเด็กยังเด็กจิ๋วอะมีผู้ปกครองช่วยทำไงไอ้พวกเชี่ยนะฮะกูจะฆ่าแม่งไม่เติมไอ้ชิบหาย
เด็กจิ๋วได้900,000กว่าแล้ว
รู้ เด็กจวยฮะใครพิมพ์ไปเนี่ย ก็ไปเจ็บไปเจ็บพิมพ์รัวๆเดี๋ยวกูจะวิ่งไปข้ามที่ฐานเนี่ยอ้ายโอ้ย
ไอ้เหี้ย
พี่ว่าพิมพ์อะไรวะเนี่ย
ไอ้มอนพิมพ์มั่วๆเว้ย
เอ้ย กูเล่นไม่ได้
คือท่านผู้ชมนะคะไม่ต้องสนใจผมพิมพ์อะไร มันตัวเล็กเกินไป
ไอ้กาก
เฮ้ยกูเล่นไม่ได้
ไอ้มอนพิมพ์ไม่ได้จบคีย์บอร์ดพังมึงอะกดตัว Y ไอ้มอนเพื่อพิมพ์อะพอไอ้มอนแม่งปรับไปทั่วไอ้มอนแม่งไม่รู้อีกก็ต้องทำไงตบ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 
โอ้
เชี่ยเอ้ยกูจะตกตาย
ใช่มอนทำอะไร
คุย
อ้าวเฮ้ย
เอามอนมีซองขาวด้วยเหรอ
พี่โอมพี่โอมพี่โอมฝั่งมันอยู่ในฐานอะพี่
มอนมีซองขาวได้ไงอ่ะ
ฮะไอ้มอนก็ไอ้มอนมันซื้อรหัสมาเพื่อนไอ้มอนซื้อรหัสมันก็เอามาให้ไอ้มอน
มันเป็นคนเลวอย่างงี้วะ
งงอะเด ฮะ
ทำไมมันเป็นคนเลวอย่างงี้วะ
งงเด้งงเด้
ไม่ใช่มันซื้อมารหัสสองดอกอยู่แล้วไอ้มอนมันไม่ได้เล่นเพื่อหาอะไรเลย ไอ้มอนเล่นมาเสียอะไรอะมาเสียแต้มเฉย ความจริงเพื่อนมันซื้อรหัสนี้เว้ยแล้วมันก็เอาไปให้ไอ้มอน แล้วไอ้มอนแม่งก็เล่นแบบยศแม่งไม่ขึ้นละ ยศแม่งไม่
เฮ้ย
โอ้ยไม่เล่นยศไม่ขึ้นก็ไม่ต้องนั่นหรอก
ขึ้นเลยอะ ก็บอกแล้วไม่ต้องเล่นมันก็บอกว่าอยากเล่นไง กวยเอ้ยกูตกอีกแล้ว
ต่อไปเล่น ต่อไปเล่นสไนได้ปะ
โอ้โหโดนฉลาม
พี่อยากเล่นใน
บ่ได้หรอก
เดี๋ยว
ไอ้พวกลอยหลอกนะกูจะฆ่าแม่งให้หมดเลยสัตว์เอ้า
พี่สอนน้องไง พี่สอนน้องไง
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อืม
กูจะยิงทิ้งเอาไอ้นั่นมันเท้าใครวะน่ะ นั่นมันเท้าใครวะน่ะ มึงตายมึงตายอ่ะรู้แล้วแม่งอยู่ไหนอ่ะ เอาหายไปไหนวะ ช่างแม่ง
ได้เวลาเปิด Barrett เอ้ยได้เวลาเล่น Barrett ละ
คือง่ายๆเว้ยตอนนี้ผมสามารถมองไอ้มอนได้
หันไม่หันมาดูด้วย
ก็หันมาไงคือกูให้เห็นเลยว่าเขาหันมา ไอ้ชิบ กูจะตบหูฟังตัวเองพังแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงตูดเพื่อนตัวเอง
คือตอนนี้ผมตั้งใจมองแล้ว
เขาซื้อมากี่บาทเนี่ย
ผมให้มอนรู้แล้วผมมองมันอยู่อ่ะคือตอนนี้แม่ผมจะฆ่ามันให้ได้เลย เดี๋ยวผมมองมันอยู่นะ
ไอ้ยังยิงตูดเพื่อนตัวเองว่าตับฟ้า
มันแต่มันไม่ตายใช่ไหมล่ะ
ต่อไปไปเล่นซองดิพี่อยากเล่นซองอ่ะ
โอ้ลิชิต
เดี๋ยว ออฟออฟออฟ
เพื่อนกูเก่งกูไม่เก่งกูเก่ง
ฮะ
ไปเล่นไหมครับกันไปเล่นไหมครับกันต่อไป
ได้ เออก็ได้ไอ้กูจะฆ่าไอ้มันอ่ะ
ให้มอนเล่นด้วยนะเนี่ยจบตอนนี้ไปเลยเนี่ย
ได้
พุ่ง
กูหัวเราะอะไรพวกเคี้ยแม่งเล่นอีกแล้วเนี่ยไอ้สัส
เอ้ยรู้จัก
กูแค่ระดับแข่งเลยนะกูจะมาแพ้กับไอ้พวกกากไม่ได้หรอก
ต้นกล้าเกมเมอร์ป่ะ ไอ ออฟ รู้จักต้นกล้าเกมเมอร์ป่ะ
รู้จักแต่ต้นค่าปวดขี้อ่ะ
ต้นกล้าเกมเมอร์เป็นหัวหน้าแคนนี้นะ เว้ยเพิ่งรู้เหรอ
ไม่รู้อะต้นกล้าเกมเปอร์
ไม่ออก
กูเจอใครวะน่ะไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ยสัตว์โอเอไอ้เหี้ย เสือกชิบหายสัตว์เนี่ย ไม่เอาไอ้เหี้ยกูหัวร้อนไอ้ข่วย
โอ้ย
ตายมอนตายกูบอกเลย โอมก็ตายไอ้เหี้ย
ได้เอาจริงแล้วมาเอาจริงแล้ว
พี่โอมเอาจริงดิเหี้ยเอ้ยแค่ระดับแข่งต้องมาเพกับไอ้พวกลอยหลอนะ ข่วย เฮ้ยกูยังไม่เอาตัวจริงกูมานะ
คุณเนียนเก่งแล้ว
กูไปดูรหัสไอ้มอนแม่งอยู่ไหนวะเนี่ย กูเจอเพื่อนกูหนึ่งคนละกูมองแล้วนะ กูมองละกูมองละ กูมองเลยกูมอง ดูสีแดงเลยกูรู้
ดอกอะไรวะน่ะ
มึงจะดอกเล่นต่อ
โอ้โหโอ้โห
โอ้ นี่เชียด
โอ้ยเพื่อน
อุ้ย
โอ้ยมึงไม่มึงออกเว้ยมึงออก
จะฆ่าโอเอที่ไหน
ไป อุ้ย160เลยใจเย็น
โอ้ย
ไอ้กลวยเอ้ย
พุ่งตาย
หมดกระโดดกะไอ้ไก่ก็ตายหมดเหี้ยชาตินี้แม่งก็ตัดสินกันด้วยปืนไม่ได้หรอก ตายทั้งทีม
พุ่งพุ่ง headshot headshot triple headshot
ที่ไปให้ช็อตพี่มึง กูตกอีกแล้วกูเกลียดมากเลยตอนกูตกนะ
โอ้โหเพื่อน
เมื่อระวังโดน โดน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 
ดึงดึง
โอ้ยเหี้ยโอ้ยสัตว์เอ้ย
เป็นไง
น้องน้องน้องพี่ไปแล้วนะพี่ไปแล้วฝนจะตกแล้วพี่ต้องปิดคอมแล้ว
ลูกเลย
ไปไหนอะ
ตึ้ง
พี่ต้องปิดคอมแล้วฝนบ้านพี่จะตกแล้ว
ตึ้ง คุยเหอะฟามัส ไหนเจ้า มึงสั่นมาเลยเหี้ยเลย
แล้วออนถึงกี่โมงอ่ะ
ฮะ
ถึงกี่โมงออนถึงกี่โมง
อัดได้ทั้งวี่ทั้งวันอะ
ฮะ
อัดได้ทั้งวี่ทั้งวัน
ได้หมดอะได้หมด
ดูยังที่พี่ส่งไปให้อ่ะ
ได้หมด แต่ลงคลิปนี่ดินานแค่ไหนอะ
ยังเลย
ออกมาดูก่อนดิ
แป๊บนึงดิอุ้ยยิงดิเพื่อนไอสัตว์ฟาร์มาสเอาเหี้ยไอ้งู
เร็วๆด้วย ออกมาดูยัง
เฮ้ยคือตอนนี้จะหัวร้อนมากแล้วนะเนี่ยกูไม่จะหัวร้อนแล้วกูหัวร้อนแล้วนะ ไอพวกโหดๆแม่งเล่นเงินเต็มเลยสัตว์ เอาเหี้ยยิงโดน
อืม
ดูยังดูยังเข้ามาดูยัง
อืม
ยัง แคสก่อนเดี๋ยวค่อยดู
เออบาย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 
เดี๋ยวตอนจบมีแถมฮะเดี๋ยวตอนจบมีแถม
บายแล้วบาย
ไอพวกตัวเนี่ยฮะชิบหายหมดเดี๋ยวไอ้เจี๊ย แม่มเล่นโหดจังเลยพวกพี่ ดูก็ดูไม่ดีจัดอ้าว
เขาบอกกูไม่แคร์
กูโดนฆ่าได้ไงวะเนี่ย กูเจอใครวะนะคิวแม่มเลย ก็ดูไม่ดีกูตบอ่ะ ไหนวะนี่ หลับหมดละ หลับไปหมดแล้ว คือกูได้เปรียบเอาง่ายๆคือกูได้เปรียบ นัตตีไอ้เหี้ยนัดออกไป <laughs> พวกนัดแน่ยิง เฮ้ยนัดมึงอย่าตายนะเว้ยเหี้ย นัดคือมึงอย่าตายนะนัดนะยิงตูดอะปึ้ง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 นัดโอ้ my god กูไม่อยู่แล้วนะด้านบนกูลงไปด้านล่างแล้วใช่ไหม เนี่ยด้านบนมีแต่พวกลอยอ้าวเฮ้ยกูเจอใครวะ ยังไม่มีจะอ่ะ
ไปยุดใหญ่ไปกับพี่ ที่ไม่ทำให้สุดเอง
เนี่ย
กดยอม
เกมหลุด เกมหลุดหรือปิดเกมวะนะ
ปอไม่ได้ปิด
ยังไม่ได้ปิดเหรอ
เขาเก็บมาครับ
ไม่แคร์แล้วกูจะฆ่าไอ้พวกคนโหดนี่แม่งให้หมดเลยนะ
เขาละ เอาเหี้ยเอามาละ
แต่
อุ้ยเหี้ย
กูรอฆ่าคนละไปละแม่งด้านบนอยู่ทำเกือกไป ลงล่างไอ้เหี้ย แม่งเลยค่ะ ใครวะนะฮะ ลอยรูตูดลอยรูตูด มึงไม่หลอกกูบุกแล้วเนี่ย หลอกมันตกตายเฮ้ยเอาจริงอะ
ไม่ได้ตกตายโดนเพื่อนยิง
อ้าวจริงอะ ก็นึกว่าตกตาย
เรียบร้อยโดนเพื่อนด้วยคิดเต็มเด้ แต่เบรเบรเบรสองสอง ไม่ยกไม่ยกไม่ยก
กูจะอยู่แต่ไม่เห็นด้านบนกูเกลียดมากเลยกูจะบุกแล้วจะบุกแล้ว Triple kill triple kill ไอ้คือท่านผู้ชมครับอันนี้คืออะไรของผมก็ไม่รู้ผมบุกมั่วๆแล้วผม triple kill นะ ผมขอบอกเลยว่าโคตร genius คือแบบ กูงงอะ
โอ้ย
คือผมงงอะอยู่ดีๆผมแม่ง triple <laughs> อะไรจ๊ะ ผมฆ่ามอนอีกอะ คือมอนอย่าใช้สูตรนี้กับกูเลยวิ่งวิ่งวิ่งแล้วเนี่ยเอาหัวก้มก็ตายอะเอาง่ายๆตายหมดอะ ยกเว้น GM อะ ขอสั่งเก็บ GM หนึ่งคนไอ้สัตว์เว้ยเพื่อนกู มึง
ไอ้เพื่อนเหี้ยอ๋อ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 
ทำอะไรกับเพื่อนกูฮะจัด
อ๋อ
แน่จริงมึงโผล่หัวออกมาดิ โผล่หัวออกมา อุ้ยฟาร์มาโดนตายกูตายเลย ฝั่งผมค่อนข้างเสียเปรียบนะตอนนี้
แต่ไฟชุดใหญ่มันก็พี่
นี่จะเป็นอีกคลิปหนึ่งเว้ยที่แบบผมแคปยาว
เอาอะไร มึงหัว อันเดอร์
ฮะ ไม่รู้อุ้ย มันทำอะไรมึงบอกให้กูดูกูโดนยิงตายเลยใช่ไหม จะฆ่าพวกลอยแม่งให้หมดเลย ลอยยังไงมึงอะ สัตว์ ฆ่าแม่ง นั่นมันตัวอะไรนะฮะ โผล่มาดิน้องสาวไอเด็กเชีย โผล่มาดิฮะโผล่ให้หมดโผล่ให้หมดโผล่ให้หมด โผล่ให้หมดโผล่มา สะใจมาก
ได้หมดครับได้หมดได้หมด
มอนระวังมึงตายนะมึงอะ
โอ้ย
อุ้ยนั่นมันไข่นะนั่นมันไข่นะนั่นมันไข่นะ
ไอ้กากเลย
อ่านได้เหรอไอ้กากทำไม
ไอ้กาก
ไอ้กากโดนฆ่าไอ้กากโดนฆ่า เอาง่ายๆกูจะฆ่า sniper แม่งให้หมดเลย เฮีย พวกโหดแม่งเล่นกูเกลียดอะ อุ้ยเชี่ยฟาร์มัส
เอา อ๋อไอ้เหี้ยมันมีคนนึงอ่ะไอ้นั่นอยู่ดีมันเดินชั่วเป็นลม
ฮะ ไอ้ sniper ใช่ไหม
มาเป็นลมแดดอะไรไอ้เนี่ย
อ๋อก็นั่นแหละเขายิงตายเขายิงตาย
มันเดินไปเดินเออลมแดดไอ้เหี้ยเนี่ย
พวกไปลุมแดกไอเด็กเป็ดอะ
ลมแดดอะไรเนี่ย
โอ้ ลิ
เออไอ้เหี้ยไม่ใครแตก
What the กูรู้แล้วใครอยู่ตรงไหนกันหมดกูจะฆ่าแม่งให้หมดเลยนะถ้ากูไม่ตายก่อนจะฆ่าแม่งให้หมดจะเก็บทั้งฐานเอา
อืม
จะเก็บทั้งฐานเลยถ้ากูไม่หลุดนะกูจะฆ่าแม่งเลยถ้ากูไม่กระตุกเลยไม่โอ้ย
อืม อืมอืม
อยากฆ่าแม่งมานานแล้ว กูเจอใครวะนะโอ้ What the บอลตกตายระวังโดนฝั่งกูฆ่าเลย พูดจะไม่ทันไรครับไอมอนโดน K2 ฆ่า ขอแสดงความยินดีที่มอนโดนปืนที่กากที่สุดในโลกค่ะ แต่มันก็ไม่ได้กากนะเว้ยถ้าเกิดโดนยิงจริงๆอะ ไอโอเอถ้าเกิดกูเกิดอะ ตอนหน้าต่อตาโอ้โหมันนอนท่าอะไรวะน่ะ
เว้ย
โดน K2 ฆ่าอีกแล้ว
กูจะมาสับสับสับเท่ๆ
พวก headshot กลับบ้านแหละ
เชือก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 
ดีเจทอกทอกว่าระวังโดนเพื่อนกูฆ่านะเว้ยกูเอาจริงอะ
เพื่อนบอกมาดิ
เพื่อนกูฆ่าแน่ๆ
พ่อตาย
ใครโอ้ กูตายอะกูตายกูตายได้ไงวะ
ไม่ยิงใครไม่ยิงใครออฟ
เพื่อนยิงเพื่อนยิงดิเพื่อนไอ้โง่ไอ้โง่ยิงไอ้โง่ยิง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  หลับ ฝั่งไอ้มอนหลับ เมื่อกี้คือผมกำลังยิงศพอยู่เลย นะฮะโดนผมกำลังยิงศพไอ้พวกกากอยู่เลย อยู่ดีแม่งโอ้โหแกโอ้ย มอน G11 G11
ฝั่งอะ
ฝั่งเขา
เดโดโครามา
เย็ดตกโคระมวยน่ะ กูเจอใครวะยิงแม่งหมดเลยพวกลอยหลอกเลยฮะ เฮดชง headshot กูเก็บหมด กูเจอใครวะนะฮะกูเจอใครวะนะฮะอ้าว triple kill อ้าวตายเฉยเลย
โอ้
อ้าวเฮ้ยไม่ใช่ triple อ้าว triple kill triple kill อะ triple kill
ไอ้เหี้ยไม่มึงยิ่งจะ
double tap ถุยคนละเกม มาดิ ไอโอเอหัวกี้ กูแม่มค่าเลยจัด กูเจอใครกูเจอใครวะนะกูเจอใครยิงแม่งยิงแม่งยิงแม่งเลย
อ้าว
ยิงศพกันไปละไปละกูไปละกูไปละ ไปละไปละ
มึงออฟอย่ามองดิ
เอ๊ะมองเขาเลยอะมองได้ทั้งสองฝ่ายไม่มีใครเสียเปรียบและไม่มีใครที่ได้เปรียบ
โอ้เพื่อเพื่อ เพื่อ
เฮ้ยกูยิงมึงใครยิงกูไอมอนไอมอนใช่ไหมใช่ไอมอนไหมบอกกูทีว่าใช่
เอื้อตกเอื้อ
บอกกูทีว่าใช่เอาไอมอนโดนยิงยังไม่พอฮะ
ตกหัวโคกไอ้เหี้ยเอาหน้าจุ่มขี้
ไอมอน ไอมอนโดนยิงไม่พอตกตายด้วยนะ จะฆ่ามึง
ตรงเรียบเรียบ
โอ้ยโดน
เรียบ
พวกพี่พวกพี่เพื่อนมึงยิงห่าอะไรวะน่ะ จะฆ่าไม่ให้หมดทุกคนเลยเฮีย พวกกระจอกทั้งหลายเลยนะ เฮ้ยหัวตกลงมาตาย <laughs> กูพากเสียงได้เหี้ยมากเลย
ถ้ากูมีปืน
วิกูเจอใครวะเล็งแต่หัวกูฮะมึงเล็งหัวกูเหรอเล็งหัวใครไม่เล็งใช่ไหมมันเล็งหัวเทพเจ้าแห่งทอ มึงตายไปแล้วนี่วะ อันดา ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยด้ากูเจอตู้
เกตู เฮ้ยตอนนี้ฝั่งผมเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเอา กำลังจะบอกว่าแพ้อะไรเหี้ย ดูจากสภาพแล้วไม่น่าแพ้แล้ว พวกลอยหล่อทั้งหลาย
พี่โอมอ่ะ
โอมออกไปละบ้านพี่โอมฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้ารัง ตุงเตียงตรงเตียงโดนยิงหำพัง <laughs> กูเจอใครวะน่ะโอ้ระเบิดไอ้อ้าวอ๋อไม่ใช่ระเบิดมอนเอ้าระเบิดมอนดีกว่าไม่เอาเอามอนฆ่าตัวตายเอ้าไอ้มอนฆ่าตัวตาย
ตรงเตียงตรงเตียง
คือผมบอก
ไม่ได้ฆ่าตัวตาย
ฮะคือไอ้มอนจะปาระเบิดใส่ผมไม่แล้วระเบิดมันเด้งแม่งระเบิดแม่งกระแทกประตูเข้าไปโดนตัวเองจบ ความโง่ของคนสมัยนี้
ตาย
<laughs> Double kill Holy shit
อัพลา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 
จะคายพวกดอกแม่งให้หมดทั้งทีม
ไป
ยิงแม่งยิงมาเอ้า
ไป ไป
มอนอย่ามาทำเป็นว้ายหรอกแกไม่ได้ฆ่าเขา เฮ้ยไอ้มอนฆ่าหนึ่งเฮ้ยผมขอแสดงไอ้มอนมาดูดิว่าแกฆ่าหนึ่งตายเท่าไหร่ มอนฆ่าหนึ่งตาย28
ไปที่
เห็นไหมมอนไหมฮะที่ชื่อว่าแอดอะไรสักอย่างไอ้มอนฆ่าหนึ่งตาย28เฮ้ย ท่านผู้ชมครับผมขอบอกว่าผมไม่เคยเห็นคนที่กากที่สุด แบบผมไม่เคยเห็นคนที่กากขนาดนี้มาก่อนเลย ผมเคยกากกว่านี้นะฆ่าศูนย์ตายเป็นร้อยอะ
What the
มอน
เอาบิน
บอลมอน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 แกเป็นพี่เขาหรือเป็นน้องเขากันแน่
พี่เว้ย
เออเป็นพี่แล้วทำไมกากจัง เอ้ยไอ้ชิบหายเออกูจะฆ่ามันหมด ไอ้เหี้ยใครปล่อยแฟตกูจะยิงมั่วอ้าวยิงมั่วโดนด้วย
โอ้
เดี๋ยว ครับเมื่อกี้ผมยิงมั่วโดนโอ้โห ใครแม่งปล่อยระเบิดแฟตกูยิงมั่วโดนหมดเลย พวกลอยพวกลอย
ไม่ เพื่อนทำเยี่ยมเดียว
พวกลอยก็ตายให้หมดซะ อีกอย่างหนึ่งอะอย่าลืมตายกันให้หมดนะ อุ๊ย จะฆ่าแม่งทั้งหมด อุ๊ยอุ๊ยกูเจอใครวะนะอุ๊ยอุ๊ยยิงมั่วยิงมั่วยิงมั่ว
บึ้ม
เฮ้ย headshot หนึ่งฮะ double kill เฮ้ย triple kill triple kill
เอาแม่งบินเลยเนี่ย
เฮ้ยผมได้ love shot 4 kill ครับ 4 kill ไงอะเด็กสมัยนี้ต้องเรียนรู้ระดับประถมกันแล้วเว้ย เด็กสมัยนี้เขาไม่กากกันแล้วนะ ยิงแม่งให้ตายให้หมดเลยนะ อย่าแอบดิสัส
อุ้ย
อ้าวชนะที่หนึ่งว่ะโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไปก่อนฮะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ อ้าวคุยปืนเทพโอเค
เชียร์ก็คือ
กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ด้วยนะครับโอ้โห เดี๋ยวเราขอซ่อมปืนกัน โอเค เดี๋ยวซ่อมปืนกันนะ คือ ใครคิดคิดนี่3 วัน โอเค แล้วเราไปดูแถมนะฮะว่าพี่โอมเขาส่งอะไรมาให้ดู โอเค โอเค งั้นคลิปนี้บ๊ายบายฮะ
That.